มื้อเย็นนี้ทานอะไรกันคะ ที่บ้านจะเป็นต้มจับฉ่ายนะคะ โขลกสามเกลอกันก่อนเลยค่ะ โขลกประมาณนี้นะคะ โขลกเสร็จแล้วก็มาหั่นผักเตรียมไว้ค่ะ ของเราก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะ กวางตุ้ง แล้วก็ขึ้นช่าย หัวไชเท้าค่ะ ปอกปอกเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็มาหั่นหนาหน่อยค่ะ เพราะเราต้องตุ๋น ถ้าบางไปมันจะเละ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีเห็ดหอมนะคะ แล้วก็เอาหมูนะคะ มาล้างให้สะอาดค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อลดความคาวของหมู ถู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 ล้างล้างค่ะ ล้างจนกว่าเมือกขาวๆจะหมดนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำไว้ค่ะ เรามาผัดสามเกลอกันเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ผัด ผัดจนพอหอมเลยค่ะ พอกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราล้างไว้ค่ะ ผัด ผัดไปจนเขาเนื้อตึงสักหน่อยนะคะ ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอย น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ แล้วก็ผัดผัดให้หมูตึงอีกสักหน่อยค่ะ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักนี่แม่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาผัดผัดนะคะ ให้น้ำซอสมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูกับเนื้อผักสักหน่อยค่ะ ใส่ผักไปสักพักเขาก็จะยุบตัวนะคะ ผัดผักแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วก็หัวไชเท้าที่เราหั่นไว้ ปิดฝานะคะ แล้วก็เปิดฝาดูสักหน่อยเพื่อมาช้อนฟองออกค่ะ ฟองที่ได้ก็มาจากพวกเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูก็จะมีพวกเศษไขมันเศษเนื้อของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาตักออกน้ำซุปเราจะได้ใสๆนะคะ แม่ก็เติมแครอทไปด้วยค่ะ พอดีไปรื้อตู้เย็นเจอแครอทแล้วเอามาใส่อีก พอเราช้อนฟองได้เราก็ปิดฝานะคะ ตุ๋นไฟอ่อนนะคะ สักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมงเราก็มาเปิดฝาดูนะคะ เขาก็เปื่อยได้ที่เลยค่ะ ทั้งหมูแล้วก็ผัก ใครชอบเปื่อยกว่านี้ก็สักชั่วโมง